ปราสาทพิมายเป็นปราสาท หิน แบบขแมร์ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ และผมก็เดินเข้าถูกต้องตามหลักของผู้ออกแบบปราสาทนี้นะครับ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ อันนี้คือทางเข้า ที่เป็น ทางโคบุระหลักนะ แต่ว่า ผมจะพาเพื่อนๆมาที่นี่ก่อนนะสำคัญมากศาลาเปลื้องเครื่อง ที่พนมรุ้งก็มีนะครับ ที่เขาเรียก พลับพลาช้างเผือกนะครับ เป็นพลับพลาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าของกษัตริย์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไป สักการะเทพเจ้าในเขตปริมณฑลอันศักดิ์สิทธิ์อันนั้น เราเข้าไปดูครับว่ามี ความพิเศษน่าสนใจอะไรแบบไหนไหม เนี่ยตรงนี้ที่ผมเคยสงสัยมานานแล้วที่ปราสาทเมืองต่ำปราสาทพนมรุ้งก็มีผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ใส่น้ำอะครับ เพื่อล้างเท้าแบบนี้ครับ ทั้งตอนเดินเข้าแล้วก็เดินออก มีร่องรอยการใส่เสาไม้ด้วย หินนะครับที่ปราสาทพิมายนะครับ ผมสังเกตว่าคล้ายๆกับที่ปราสาทพนมวันครับ คืออายุมันเก่ามาก อันนี้บูรณะ เก่าจนเนี่ยครับ มันกระเทาะหมดแล้วอะ มีร่องน้ำออกด้วย เดี๋ยวอันนี้ เวียนซ้ายครับผิดหลักการกลับไปคืน เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเวียนขวา เพราะว่าเวียนขวาเป็น ทิศที่เทวดาครับจะเวียนเวลาเข้ามานมัสการ พระพุทธเจ้า เวียนซ้ายนี้เป็นเวียนศพครับ ถือว่าไม่เป็นมงคล แต่ใครจะเวียนก็ได้นะเพราะถ้าใครไม่ถือ ถือไว้ก็หนักเฉยๆ ธรรมชาติก็จะทำลายตัวมันเองนะต่อให้ สร้างอาคารที่เป็นหิน หรือเป็นเหล็กครับมันกัดกร่อนทุกวินาที อันนี้เพื่อนๆแค่ศาลาเพื่อนเครื่องนะ ยังใหญ่ขนาดนี้ เพื่อนๆดูดิ บ้านคนติดเลย ติดกับแนวปราสาทเลยครับ <laughs> ชนกันเลย อันนี้ผมไม่โทษ ผมไม่โทษประชาชนคนไทยนะ เอ้ยเดี๋ยวกำลังจะชี้ให้ดูร่องของบานสวิงของประประตูนี่ครับ ประตูไม้ครับใหญ่ลึกมาก ผมไม่โทษคนไทยนะ ต้องโทษผู้ปกครองครับที่มันห่วยแตกครับมันไม่มีความรู้อะไร ปล่อยให้มันเป็นมาได้ยังไงนานขนาดนี้ก็คือตั้งแต่ออกโฉนดนั่นแหละ ถ้ารู้สำนึกสักนิดมันก็คงไม่เป็นเรื่องแบบนี้ในวันนี้หรอก ไม่มีใครอยากจะไปรุกรานโบราณสถานหรอก เราไปเดินดูอาคารต่อไปกันต่อนะ ต่อไปก็จะเป็นการเดินเข้าสู่สะพานนาคราช ซึ่งมี สิงโตหินอยู่สองคู่ ไม่ใช่สองคู่พูดผิดหนึ่งคู่สองตัว เดินเข้ามาสู่สะพานที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ และโลกสวรรค์แล้ว แล้วก็ ข้ามมาสู่สะพานสายรุ้ง ซึ่งมีนาคเป็นตัวแทนของ สะพานเชื่อมโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ เพื่อนๆจะเห็นว่าการกำหนดเขตโบราณสถานของปราสาทพิมายนะ ต้องโทษคนในสมัยนั้นแหละ สองสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันกำหนดแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยครับ มีร่องของการใส่เสาไม้กลม อันนี้เสาเหลี่ยม นี่เสากลม แสดงว่าปราสาทนี้คล้ายๆพนมรุ้งครับ ประกอบด้วยเครื่องไม้แล้วก็ อาคารหิน และเราก็เดินเข้ามาสู่โคปุระครับ หรือซุ้มต้อนรับ ผ่านเข้ามาแล้วนะ แต่ผมรู้สึกซุ้มต้อนรับของพี่ไม้นี่มันแบบ มันหรูหราอลังการมากเลยครับ มันไฮโซมาก ดูความกว้างของเสานะเพื่อนๆ เกือบแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็มีรายละเอียด ที่หลงเหลือไว้ตามหินมัน น่าทึ่งมากครับพี่ไม้ นี่ขนาด ว่าหลังคามันผุพังสลายหายไปแล้วนะ แต่ว่าร่มเงาที่ยังเกิดจากเสาหินที่มันมหึมาขนาดนี้มันยังอยู่เลย มีแต่หลุมใส่เสาไม้ มันถี่มากเลยครับ เหมือนจะเป็นโครงวึบ ขึ้นไป รองรับโครงหลังคาไม้ ทางออกทางด้านขวา ร่องใส่ ประตูครับ ที่บานสวิงครับ บานสวิงเปิดคู่เข้าใหญ่ขนาดนี้นะ บานมันจะหนักขนาดไหนเราจะจะต้องใช้พลังในการ <laughs> สวิงมากขนาดไหนครับ เราคิดดู มีสระ สี่สระนะครับ ซึ่งแทนสี่มหาสมุทรเหมือนกับที่ผมเคยเล่าในคลิป รูกุญแจประตูมิตินะครับ เนี่ย เหมือนกันเลย แต่ของพี่ไมค์ ตอนที่บูรณะนะตามข้อมูลที่ผมศึกษามา มันจะมี โครงสร้างไม้นะครับ ที่เป็น ระเบียงโปร่งนะครับ ที่เราเดินที่ผมเดินอยู่นี่ท่ามกลางแสงแดดแผดเผานี่สมัยก่อนพันปีนู้นไม่มีใครมาโอดโอยความร้อนแบบนี้นะ คือมันเป็นร่มครับ แล้วก็ สระสี่สระนี้ก็จะ ให้ไอน้ำพัดผ่านผู้ที่มาสักการะเทพเจ้าด้วยความชุ่มฉ่ำเย็นใจ แล้วเราก็จะเข้ามาสู่ซุ้มประตู ชั้นที่สองครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ มีร่องใส่เสา ที่ถี่ขนาดนี้ผมไม่แน่ใจว่าใส่อะไร ใส่เสาสำหรับอะไร ร่องใส่เสาเยอะมาก อีกเหตุผลหนึ่งที่ปราสาทเขมรนะล่ม พังลงมาก็คือเนี่ยแต่เดิมจะมีโครงสร้างไม้ถักไปอย่างเงี้ยรองรับตัว อาคารที่มันเป็นโค้งของการก่อหินขึ้นไปนะครับ การเรียงหินขึ้นไปแล้วจะมีโครงสร้างไม้พอโครงสร้างไม้ผุ เพราะว่าอาณาจักรล่มสลายใช่ไหมครับไม่ขาดการดูแล ก็หินก็จะพังลงมา แล้วพวกนี้แหละพวกรูที่เป็นเสาไม้ข้างในนี่แหละเนี่ยอย่างเช่นแบบเนี้ย ก็คือขึ้นไปรับ โครงหินนะครับ คือช่วยถ่ายน้ำหนักนะครับ ชมในหลายปราสาทผมก็ได้วิเคราะห์แล้วก็เกิดจากการอ่านหนังสือของ นักประวัติศาสตร์ สมัยชาวฝรั่งเศสนะครับที่เขาเก็บภาพถ่ายไว้ ไปเดินชมปราสาท จริงๆก่อนดีกว่า จริงๆผมไม่น่าสงสัยนะว่าหลุมสี่เหลี่ยมนี้ทำไมเจาะมาเยอะแยะป้ายเขาเขียนบอกก็มีครับ หลุมบรรจุวัตถุมงคล ภายในมีการใส่ อ่ะ นี่ครับพี่น้องลองดูนะว่าวัตถุมงคลที่ใส่ในหลุมพวกนี้จะใหญ่ขนาดไหน สมมุติถ้าเป็น อัญมณีอย่างเช่น morakot นะ เนี่ยก้อนประมาณสิบคูณสิบเซนนะครับ อันนี้พลอยสิบคูณสิบใช่ไหมเนี่ยบุษราคำอีก มหึมาจริงๆครับวัตถุมงคล กรอบหน้าต่างอันนี้ครับเจอโดยบังเอิญ เหมือนไดโนเสาร์ครับทริโอซอรัสอะคล้ายๆไหม เพื่อนๆครับผมเดินตามการท่องเที่ยวแผนผังของกรมศิลปากรนะ ถ้าเพื่อนๆมาอย่าลืมขอโบรชัวร์นี้แล้วเดินตามแผนผังนะครับ มันจะสนุกกว่าเดินอย่างไร้จุดมุ่งหมาย จารึกปราสาทพิมายซึ่งผมเคยเห็นที่ปราสาทเมืองต่ำ แต่อยู่ๆก็หายไปที่ผมเล่าใน ทฤษฎีรู อีกแล้วครับท่านตะโก ต้นไม้ประจำปราสาทเขมร โอ้ว้าวหลุมเสาไม้ขนาดมหึมามาก เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบเมตรอ่ะ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ วิมานนะครับวิมานที่ต่อออกมาจากตัว ปรางประธานนะครับห้องคานพักคฤหัสถ์ เราจะเวียนขวาดูอันนี้ก่อนนะ เข้าไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะไปเข้าชมที่นี่กัน ปรางพรหมทัต ที่มีรูปสลักพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปรางนี้ ปรางนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่ามีทับหลังสองชุดเนี่ยชุดตรงนี้หนึ่งชุด แล้วก็ชุดตรงนี้หนึ่งชุด อันนี้เป็นรูปเหมือนองค์จริงของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าส่วนแขนอ่ะเนี่ยหายไปทั้งคู่เลย ซึ่งไม่ได้มีแค่อันชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับศิลปะวัตถุแบบนี้ครับที่ทำแบบนี้ มีทั่วอาณาจักรเขมรครับ ตอนนี้เขาต่อแล้วนะที่พิพิธภัณฑ์เสียมเรียบอ่ะ เป็นรูปพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับพนมมือนะครับ พนมมือนมัสการนะครับแล้วก็ถือคัมภีร์ คัมภีร์เพราะว่าท่านนับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็เป็นการสวดมนต์ ท่านผู้ชมที่เคยชมคลิป ตำนานเจ้าหญิงอรพิมของผมนะครับ ปรางอันนี้แหละที่ผมคาดว่าเป็นที่ขังนะครับในคืนก่อนวันแต่งงานนะ ที่เจ้าชายปาจิตมาช่วยออกไปได้ครับเนี่ยเคยเป็นคุก ตรงนี้ แล้ว ผมคิดมาตลอดเลยว่า วันที่เจ้าชายปาจิตมาช่วยออกนะช่วยยังไงเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของทวารบาลใช่ไหมคู่หนึ่งตรงนี้ อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง ทำไมจึงทำที่ให้ยืนสูงเพราะว่าจะได้มอง อ่า ฝ่ายตรงข้ามนะครับเดินขึ้นมาจากข้างด้านด้านล่างใช่ไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดการต่อสู้หรอกตรงนี้นะน่าจะเป็นการ ใช้สติปัญญามากกว่าอย่างเช่นอุบายนะครับหรือว่า อาจจะเป็นการมอมเหล้าก็ได้ <laughs> ตรงนี้เพราะว่าในวันนั้นน่ะเขาเฉลิมฉลองกันทั้งปราสาทใช่ไหม แล้วจะมีแค่คนพวกนี้แหละที่ไม่ได้ไปร่วมดื่มกินกับเขาอะ ถ้าได้กลิ่นสุราอาจจะเคลิ้มไปก็ได้เนี่ยตรงนี้ครับแล้วเจ้าชายปาจิตก็ช่วย ออกไปจากปรางนี่แหละปรางพรหมทัต เนี่ยครับ จุดที่ตั้งทวารบาลก็ยังอยู่เลย อันนี้ อ่าอันนี้ทิศทิศเหนือใช่อันนี้หันไปทางทิศเหนือ เดี๋ยว พิจารณาอีกรอบก่อน เดิน ขึ้นมาบนนี้ เอาสุราอาหารมามอมทหารตรงนี้ แล้วก็ล้วงกุญแจ จากทหารนี้ไข ลูกกรงเหล็กนี้ ช่วย เจ้าหญิงที่โดนขังอยู่ในนี้ คืนวันแต่งงานนี่แหละ หรือคืนก่อนมาแต่งงาน ออกไป ที่แม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำอยู่ทางด้านนู้น คืนก่อนวันแต่งงานครับพิธีเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลอง เต็มไปด้วยเสียงดนตรีเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของการ จุดกำยาน ไฟแสงสีสวยจากประทีปโคมตามที่ต่างๆส่วนเส้นทางหนีนะผมคิดว่าน่าจะเป็นทางโคปุระด้านหลังที่ผมไปชมนะครับ เพราะว่าตรงไปยังท่าน้ำ ขึ้นเรือหนีไปเลย ท่านผู้ชมครับดูจากตั้งแต่ฐานขึ้นไปนะ ของปราสาทหินพิมายครับองค์ปรางจะเหมือนพนมรุ้งนะครับคือศิลปะแบบนครวัดคือเป็นพุ่มสูงชะลูดขึ้นไป แต่ที่ผมแปลกใจนะครับก็คือ เทคนิคการก่อสร้างโบราณนะครับอย่างเช่นตรงนี้มุม ของการย่อย่อมุมเนี่ยครับหรือภาษาช่างเขาเรียกย่อไม้แต่นี่ย่อหินนะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าไม่มีบิ่นเลย หินอะ ไม่มีบิ่นครับตามมุมทั้งๆที่หินทราย เป็นหินที่บิ่นง่ายมากครับเพราะว่าไม่ใช่หินเนื้อแกร่งนะครับเป็นหินเนื้ออ่อน ไปชมปราสาทประธานดีกว่า แต่เสาไม้ เท่านี้ก็รู้แล้วว่า ไม่ได้เดินตากแดดนะ เดินร่มตลอด แล้วก็เสาไม้ เยอะแยะไปหมดเลย ข้างในนี้ใส่อะไรเนี่ย จินตนาการไม่ออกเลย เป็นโครงของ อืม ผมเดินเข้ามาในส่วนที่เรียกว่าวิมานนะครับ เนี่ย วิมาน เดินผ่านวิมาน ก็จะเข้าสู่เขตปริมณฑลที่เรียกว่าห้องขังพระคฤหัสถ์ นี่ไงรูกุญแจประตูมิติ ของปราสาทพิมายอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าก็ยังมีแกนทิศอยู่นะ นี่ครับเป็นเส้นตรง ไหนๆก็มาแล้วเราวัดทิศกันสักหน่อยนะ เพื่อนๆครับ ขีดขีดสีแดงนี่คือทิศเหนือนะ ส่วนขีดสีขาวนี่คือทิศใต้ เห็นไหมอันนี้ทิศตะวันออกนะ ฮิกาชิใช่ไหมแต่ว่า จริงๆผมวัดมาจาก Google Earth แล้วแหละมันไม่ได้ว่าทิศใต้ไปนะจะเป็นทิศ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับเห็นไหมครับตามเส้นที่ช่างเขมรโบราณทำเอาไว้ นี่ครับ เฉียงไปอย่างนี้ เจอเสาต้องสงสัย มันมีอยู่คู่หนึ่งตรงนี้แหละ นี่ครับทางด้านนู้นก็มีนะอีกหนึ่งต้น แล้วก็มีเดือยที่ใส่ น่าจะใส่อะไรสักอย่างเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโครงสร้างไม้หรือเปล่า เมื่อครับผมเจอซุ้มประตูนี้แปลกนะ มันมีการสกัดครับ เพื่อให้โค้งเข้ามา เพื่อจะเอาอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็มีครับ สกัดโค้ง เนี่ยรับกันเลย ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร ยังไม่หมดครับ เดินมาแล้วต้องเดินให้จบ โคบุระทางด้านหลัง ชิ้นส่วนจากเหลือบูรณะนะครับเยอะแยะไปหมดเลย หินมหึมาทั้งก้อนนี้ก็มีที่เขากระเทาะให้มันเล็กลงแล้วใส่เครื่องบินเอาไปขายนะสมัยนั้นมีแค่สนามบินดอนเมือง ทุกคนรู้หมด ขึ้นเที่ยวไฟไหน ข้ามแล้วก็ลงแล้วก็ข้าม เอ๊แกนทิศตะวันออกก็มีนะ ส่วนทางด้านนั้นแกนทิศใต้ แสดงว่าตอนสร้างปราสาทนี้ล็อกแกนไว้เลย ทั้งสี่มุมครับ เป็นกากบาทนะ ด้านหลังก็ยังเป็นตลาดอยู่นะ ถ้าเรามาดูทับหลังซึ่งมีมหึมาขนาดแบบนี้นะครับแล้วเราเห็นรู ข้างๆแบบนี้ใหญ่ๆเราก็จะจินตนาการว่าเป็นการดึง ขึ้นไปที่สูงใช่ไหมครับ อย่างเช่นชิ้นนี้ก็มี รูขนาดใหญ่ครับเจาะทะลุ แต่ว่า มันจะมีทุกชิ้นหรือเปล่า ชิ้นนี้อันนี้ชิ้นนี้ไม่มี ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกชิ้นจะต้องเจาะแล้วดึงขึ้นไปที่สูง ชิ้นนี้ไม่มี ชิ้นนี้ก็ไม่มี ชิ้นนั้นมีมีแต่ส่วนใหญ่จะมีครับ ก็แสดงว่ารูไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชักขึ้นไปบนที่สูงลากขึ้นไปหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่จะมี พอเรามาเห็นปราสาทพิมายในวันนี้เราก็เห็นแล้วว่า มันสูงมากครับเห็นไหมร่องตัวไออะที่ใส่เหล็กอะลึก เพื่อรับแรงดึงที่มหึมา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ ของ ปราสาทพิมายนะครับ ที่เขากองหินนะครับต่างๆที่เหลือจากการบูรณะ อันนี้เป็นช้างนะผมจงใจมานั่งใกล้ช้างเพราะว่าช้างเขมรมันแกะได้น่ารักผมเห็นทุกที่จะเป็น มีชีวิตชีวาหมดเลยเหมือนกับช้างที่ด่านประคำนะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายที่วัดโพย้อยนะอันนี้เล่านิดหนึ่งนะปราสาท พิมายนี้นะครับตามวิกิพีเดียนะ บอกว่าสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนี่ก็คือคริสตศตวรรษที่เก้านะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ปีมาแล้ว เก้า หนึ่งเกือบเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีมาแล้ว แล้วก็ พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งแหละที่เขาชอบทำอะไรแบบใหญ่ๆนะ ปราสาทพระวิหารนะครับหรือเปรียวิเฮีย ที่เทือกเขาพนมดงรักนะครับฝั่งประเทศกัมพูชาแต่อยู่บนภูเขานะ ก็สร้างโดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนี่แหละ ไม่ไม่เพียงเท่านั้นแล้วก็มีปราสาทตะแก้วอีกอันหนึ่งที่ผมนึกออกนะ อะไรที่ใหญ่ๆนะเขาชอบปราสาทพิมานอากาศเออใช่ ที่เป็นพีระมิดของกัมพูชานะ ท่านผู้นี้ก็สร้างเหมือนกัน แล้วพอมาเห็นพิมายในวันนี้ก็ก็เป็นปราสาทที่ใช้วัสดุหินที่ค่อนข้างใหญ่มาก แต่วันนี้ จริงๆแล้วไม่มีแล้วแหละวันที่จะพูดว่าอากาศเย็นแล้วมั้ง <laughs> จะมีแค่บางวันที่ลมจากฤดูหนาวประเทศจีนพัดมา เพื่อนๆครับ ปราสาทปราสาทพิมายนี้คือ จุดที่ผมตั้งใจจะมาตั้งนานแล้วแหละแล้ววันนี้ก็ได้มาก็คือจบแล้วเส้นทางราชมรรคานะครับ ที่ผมไปถ่ายปราสาทหลายๆปราสาทที่อยู่บนเส้นทางราชมรรคานะครับที่เป็น จะมีอโรคยาศาลาครับแล้วก็ธรรมศาลาที่พักคนเดินทางแต่ว่ามีอีกสองแห่งนะที่ผมไม่ได้ไปก็คือปราสาทสำโรงกับปราสาทกู่ศิลาขันธ์นะครับ ซึ่งอันนี้ขอข้ามไปนะเพราะว่ารูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่ตั้งแล้วก็ผังอะไรจะเหมือนธรรมศาลาอันอื่นที่ผมเคยไปสำรวจมา ก็ข้ามมันจบ ที่นี่แหละเส้นทางราชมรรคา ที่ผ่านมาจากช่องเขาต่างๆ จากเมืองพระนครนะครับผ่านพนมดงรักมาจนถึงเนี่ยจบละพิมายวันนี้ สิ้นสุดแล้ว ต่อให้ขับรถมาจากบุรีรัมย์นะครับเมื่อเช้าก็ก็ยังถือว่าไกลนะ ทริป การเยี่ยมชมนะครับปราสาทหิน พิมายที่จริงเรียกปราสาทหินไม่ได้นะเพราะว่าส่วนที่เป็นอิฐก็มีนะเยอะด้วย ต้องเรียกว่าปราสาท พิมายนะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ